นี่ป้าตรีขึ้นเจ๊าหน้อยเนาะ ขึ้นไลฟ์เจ๊าหน้อย <laughs> ปกติป้าตรีจะขึ้นปู๊น แหม 4-5 ชั่วโมงหื้อหลังเจ้า <laughs> เกยมาแล้วเจ้า อ๋อ แม่นแล้วเนาะ เกยมาแล้วเนาะ <laughs> เอาถ้วยมาเลยเจ้า หิวก่อ คุณสตา สตาเจ้า <laughs> คุณสตา ป้าตรีผัด ทำง่ายๆ เจ้า ผัดพริกแกง ผัดพริกแกงบะหมี่ เส้นบะหมี่สดๆ เจ้า เส้นบะหมี่สดๆ แล้วก็ใส่ไก่ แล้วก็ใส่แครอท แล้วก็ใส่พริกหยวกเขียวแดงเหลือง แล้วก็ใส่อะหยังก็ ดอกกะหล่ำกะ ก็ว่ากะหล่ำดอก ป้าตรีกะ เนี่ย สองอย่างเนี่ย ป้าตรีจะอ่านผิด ดอกกะหล่ำ กะหล่ำดอก บ่ฮู้อะ <laughs> มันจะสับสนอันเนี้ยเจ้า บางคนก็ฮ้องอะหยังก็ เปิ้นฮ้องดอกกะหล่ำเนาะ มันบ่ใจ้กะหล่ำดอก กะหล่ำมันบ่ดอก ดอกกะหล่ำมันก็ มันสองอย่างเนี่ยมันบ่ฮู้ว่าอันไหนมันผิดมันถูก ป้าตรีจะ บางครั้งมันจะสับสน <laughs> ขอบคุณเจ้า คุณสตา ขอบคุณเจ้า <laughs> น่าฮักขนาดเลย <laughs> ทำหื้อลูกๆ กิ๋นเจ้า ง่ายๆ ก็สุกละ <laughs> แวะมาเลยเจ้า เจ้า สุกละ เตรียมถ้วยเลยเจ้า เตรียมถ้วยเลย ใผจะกิ๋น เตรียมถ้วยเลยเจ้า <laughs> เตรียมถ้วยตักเลยเจ้า ป้าตรีกิ๋นง่ายๆ เจ้า ป้าตรีกิ๋นของตี้ ตะวาป้าตรีกิ๋นบ่หมด ต๋ำน้ำพริกอ่องไก่ ตะวาป้าตรีต๋ำน้ำพริกอ่องไก่เจ้า ปกติจะทำหมู น้ำพริกอ่องหมู แต่ว่าทำน้ำพริกอ่องไก่ แต่ว่าเหลือ มันเหลือน้อย แล้วก็เหลือข้าวน้อย ป้าตรีจะกิ๋นอันนั้นนะเจ้า ป้าตรีจะอุ่นกิ๋น จะอุ่นกิ๋นเจ้า กิ๋นง่ายๆ เจ้า มันบ่ได้เสียเนาะ มันบ่ได้เสีย เพราะว่ามันเป๋น ป้าตรีเก็บไว้ แบ่งกิ๋น แบ่งกิ๋นแล้วก็เก็บไว้ เอาใส่ตู้ไว้เจ้า จะได้ แล้วก็จะเอามาอุ่น อุ่นเวฟกิ๋นง่ายๆ เจ้า ง่ายๆ เลย ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณเจ้า ใผเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลก์กดเลิฟเจ้า ฝากกดไลก์กดเลิฟ Mach Hunger. Essen.
Bisschen, ja.
พี่มีนี่ขอ Mach essen? Noch nicht. ได้ปะจะลูกๆเขาบ่หิวเตื้อเขาบอก แล้วก็ลุงฝรั่งเปิ้นจะกิ๋นเจ้า ลุงฝรั่งเปิ้นจะกิ๋น ป้าติ๊กก็จะตัก ตักหื้อลุงฝรั่งกิ๋นเจ้า อ๋อ มาแอ่วกาดรถม้าลำปาง ไปนอนแม่สาย โอ้ คุณสมภพบอกกะหล่ำ กะหล่ำครับ ออกมาจากดอกครับ <laughs> แม่นก่อคุณสมภพ อะหยังก่อ คุณชะตาบอกว่ามาแอ่วกาดรถม้าลำปาง ไปนอนแม่สาย โอ้ นอนแถวไหนเจ้า แต่ถ้าแม่สายนะไปนอนตี้ เดี๋ยวก่อนป้าติ๊กจะบอก จะจื้อหยังก่อ มันอยู่ตี้เนินเขาอะ เนินเขามันจะเข้าไป ตอนมาจากลำปางก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือ เขาจื้อหยังก่อ ภูตะวัน เขาจื้อภูตะวันเจ้า ภูตะวันแม่นก่อ น่าจะแม่นละ ภูตะวันเจ้า ตี้หั้นน่ะ วิวงามอยู่เจ้า คุณชะตา วิวงามอยู่ภูตะวันเจ้า เชิงตะวันก็ว่าภูตะวันเนี่ยเจ้า มันจะอยู่ซ้ายมือเจ้า ก่อนจะถึง